ต้องกินร้อนๆ ต้องกินร้อนๆนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มานั่งกินกาแฟอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องกินร้อนๆอย่างโนไป เป็นบ้านนอกโอ้โหยิ่งสุกกว่านี้ เสียงนก อันนี้มานั่งกินกาแฟกับถั่วต้มวันนี้ เมื่อวานนี้กินมัน เสียงนกไป เป็นบ้านนอกโอ้โหยิ่งสุกกว่านี้ ต้องกินร้อนๆ อืม เสียงไม่ใช่นกเราหรอก นกเขานกมันอย่างไหนไม่รู้ นะคะที่เข้ามาดูไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ นก ได้ฟังเสียงนกก็โอ้โหชื่นใจ ไม่ใช่ นะ เสียงนก อันนี้มานั่งกินกาแฟกับถั่วต้มวันนี้ เมื่อวานนี้กินมัน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มานั่งกินกาแฟอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มานั่งกินกาแฟตากลม สูดอากาศ ฟังเสียงนกอีกแล้ว เสียงนกไป เป็นบ้านนอกโอ้โหยิ่งสุกกว่านี้ นะ ต้องกินร้อนๆ อืม เสียง นะ ชีวิตไหนจะสุขเท่านั่งกินกาแฟฟังเสียงนกคะ ใช่ไหมนก ได้ฟังเสียงนกก็โอ้โหชื่นใจ ไม่ใช่วันนี้กินถั่ว ถั่วต้มก็มีประโยชน์ มากมาย นี่ค่ะ นี่กาแฟ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณ วันนี้กินถั่ว ถั่วต้มก็มีประโยชน์ มากมาย นี่ค่ะ นี่กาแฟ เสียงนก อันนี้มานั่งกินกาแฟกับถั่วต้มวันนี้ เมื่อวานนี้กินมัน กาแฟ ชีวิตไหนจะสุขเท่านั่งกินกาแฟฟังเสียงนกคะ ใช่ไหม กาแฟก็อร่อย เสียงนกไป ถ้าเป็นบ้านนอกโอ้โหยิ่งสุขกว่านี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณไม่ใช่นกเราหรอก นกเขานกมันอย่างไหนไม่รู้ อืม เสียง กาแฟ กาแฟ ต้องกินร้อนๆนะ ถึงจะอร่อย ขอโทษทีพี่น้องเสียงไปตากฝน มันเลยออกทางจมูก ใช่นกเราหรอก นกเขานกมันอย่างไหนไม่รู้ นะ ต้องกินร้อนๆนะ ถึงจะอร่อย ขอโทษทีพี่น้องเสียงไปตากฝน มันเลยออกทางจมูก ใช่นกเราหรอก นกเขานกมันอย่างไหนไม่รู้ เสียงนกไป ถ้าเป็นบ้านนอกโอ้โหยิ่งสุกกว่านี้ นะ ใช่นกเราหรอก นกเขานกมันอย่างไหนไม่รู้ กาแฟ นก ได้ฟังเสียงนกก็โอ้โหชื่นใจ ไม่ใช่ อืม เสียง ต้องกินร้อนๆนะ นก ได้ฟังเสียงนกก็โอ้โหชื่นใจ ไม่ใช่นกเราหรอก นกเขานกมันอย่างไหนไม่รู้ ชีวิตไหนจะสุขเท่านั่งกินกาแฟฟังเสียงนกคะ ใช่ไหม กาแฟ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มานั่งกินกาแฟอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มานั่งกินกาแฟตากลม สูดอากาศ ฟังเสียงนก